ผลการดำเนินงานกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐานและทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ณ สิ้นเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาจากอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุด และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐานและทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดที่จดทะเบียนและยังดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้ากองทุน มีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ลบ สิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานและทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ จำนวน หนึ่งร้อยสิบ กองทุน มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานและทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ อันดับ สิบ กองทุนเปิด เค แทม World Property เพื่อการเลี้ยงชีพ มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า กองทุนเปิด เค แทม World Property Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด กองทุนเปิด บี แคป Global Property and Infrastructure Flag มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Property มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ หก กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Commercial Growth มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า เอ็ม เอฟ ซี Industrial Investment มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ กองทุนเปิด วี ยู เอส Real Estate Security มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม กองทุนเปิด Tisco ยู เอส REIT มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ เอ็ม เอฟ ซี ป่าตอง Heritage มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ หนึ่ง กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์โก มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานและทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์ได้แก่ อันดับ สิบ กองทุนเปิดธนชาต Global Income Property ห้างผู้ขายลงทุนรายย่อย มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ เก้า กองทุนเปิดกรุงศรี Global Property ชนิดจ่ายเงินปันผล มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ แปด กองทุนเปิด Asset Plus Europe Property มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สิบเก้าจุ จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด กองทุนเปิด K Global Property หุ้นทุน มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก กองทุนเปิด เค แทม World Property เพื่อการเลี้ยงชีพ มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า กองทุนเปิด เค แทม World Property Fund มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Property มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า เอ็ม เอฟ ซี Industrial Investment มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ แปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง กองทุนเปิด Tisco ยู เอส REIT มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ หนึ่ง กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Gold มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ ห้า ปีอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์
ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณสิ้นเดือนที่ผ่านมา เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งปีเท่านั้นที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วนเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนและเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง ข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริตและพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้องครบถ้วนหรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ดังนั้นหากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งผู้ลงทุนควรใช้ด้วยความรอบคอบหรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆประกอบการพิจารณาด้วยและตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณ